ป้าเห็นปลามีความสุขจัง มีความสุขมาก ป้าเห็นปลามีความสุขจัง เจอ ปลาสวยงามก็ถ่ายรูปเจอปลาสวยงามเลยค่ะ มีปลา เจอ ปลาสวยงามก็ถ่ายรูป สบายสบาย ฝ่าฟัน ลมเย็นๆก็ ต้องสู้กันไป แหวกว่ายไปมา อยากเป็นปลาจังค่ะ เจอ ปลาสวยงามก็ถ่ายรูป วันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ3 ตัวนะคะ ฝ่าฟัน ลมเย็นๆ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมฝ่าฟัน ลมเย็นๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชม เจอ ปลาสวยงามก็ถ่ายรูป ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ป้าเห็นปลามีความสุขจัง เจอปลาสวยงามเลยค่ะ มีปลา มีความสุขมาก ปัญหามีให้แก้ไข ปัญหาก็ต้องแก้ไขค่ะ สบายสบาย วันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ เจอ ปลาสวยงามก็ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ปลาสวยงามสวยงาม แหวกว่ายไปมา อยากเป็นปลาจังค่ะ ปัญหาก็ต้องแก้ไขค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ป้าเห็นปลามีความสุขจัง ไปนะคะ ทำงานอะไรไม่มีปัญหาไม่มีค่ะ แหวกว่ายไปมา อยากเป็นปลาจังค่ะ 3 ตัวนะคะ อันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ อันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ ค่ะสวยงาม ไปนะคะ ทำงานอะไรไม่มีปัญหาไม่มี ฝ่าฟัน ลมเย็นๆฝ่าฟัน ลมเย็นๆสองตัวนะคะสวยงามมาก ดูใกล้สามตัวค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ปัญหามีให้แก้ไข สามตัวนะคะ สองตัวนะคะสวยงามมาก ดูใกล้สามตัวค่ะ สวยมากเลยค่ะ ฝ่าฟัน ลมเย็นๆแหวกว่ายไปมา อยากเป็นปลาจังค่ะ สบายสบายอ่ะ ปลาเห็นปลามีความสุขจัง เจอปลาสวยงามเลยค่ะ มีปลา อุปสรรคก็มีให้ต่อสู้นะคะ อันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ อันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ สามตัวนะคะ มาเพื่อนๆชมนะคะ สวยงามสวยงาม วันนี้ก็มาเป็น Messenger นะ อุปสรรคนี้ อุปสรรคก็มีให้ต่อสู้นะคะ มีความสุข